สวัสดีครับเรื่องมือดำกับงานเหล็กงานช่างพวกนี้นะครับมันเป็นของคู่กันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับเนื่องจากว่า พวกชิ้นงานของเรานะครับที่เป็นเหล็กอะไรพวกนี้นะครับเวลาที่เขาขึ้นรูปหรือว่าเวลาที่เขาป้องกันสนิมเนี่ยมันก็จะเคลือบน้ำมันมานะครับพอ มันมาผสมกับฝุ่นอะไรพวกนี้นะครับมันก็จะเป็นคราบเหนียวเป็นคราบดำนะครับพอเปื้อนติดมือเราแล้วนะครับมันล้างออกค่อนข้างยากนะครับ ผมก็เองเนี่ยก็มีปัญหาพวกนี้เหมือนกันนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเวลาผมจะล้างมือเนี่ยผมก็จะใช้ผงซักฟอกหรือว่าแฟบที่เราใช้ซักผ้าโดยทั่วไปเนี่ยนะครับก็ใช้ล้างแต่ว่าปัญหาของมันก็คือเวลามันทำความสะอาดเนี่ยครับมันไม่ค่อยสะอาดนะครับแล้วก็มันใช้เวลาล้างค่อนข้างนานนะครับเวลาที่เราล้างไปแล้วเนี่ยกว่ามือเราจะหายลื่นนะครับมันใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับอย่างสมมติว่าผมทำงานอยู่เนี่ยมีโทรศัพท์เข้านะครับต้องออกไปล้างมือก่อนนะครับกว่าจะกลับมาอีกทีนะครับมันล้างนานเนี่ยเขาวางสายไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เลยไปลองมองหาพวกเจลล้างมืออะไรพวกนี้นะครับตามร้านฮาร์ดแวร์นะครับเท่าที่ผมเคยใช้มาเนี่ยก็มี2ตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วในบ้านเรานะครับมันก็จะมีอีกหลายตัวหลายยี่ห้อนะครับอย่างของพวก Orange อะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าเท่าที่ผมเคยใช้งานมาก็จะมี2ตัวนี้นะครับเดี๋ยวดูรายละเอียดในรูปนะครับใกล้ๆกันเดี๋ยวผมกลัวอ่านชื่อของเขาผิดนะครับ กระป๋องเล็กเนี่ยครับเป็นกระป๋องขนาดครึ่งลิตรนะครับราคาประมาณ200กว่าบาทนะครับก็ในนี้เขาก็จะบอกไว้เลยว่าเป็นเจลทำความสะอาดมือโดยไม่ต้องใช้น้ำนะครับก็คือเวลาใช้งานเนี่ยเราก็บีบออกมานะครับกดออกมาแล้วก็ใส่มือเราเสร็จแล้วเนี่ยก็ ถูๆให้ทั่วนะครับเสร็จแล้วเนี่ยพอคิดว่าสะอาดแล้วเนี่ยเราก็ใช้ผ้าแห้งผ้าสะอาดนะครับเช็ดทำความสะอาดอีกทีนะครับก็ถือว่าใช้งานได้แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดจะให้สะอาดกว่านั้นนะครับเราก็ถูๆแล้วก็ไปล้างน้ำตามปกตินะครับก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับปัญหาของตัวกระป๋องเล็กเนี่ยก็คือเวลา ตอนที่ผมซื้อมานะครับผมกดใช้งานไปประมาณ 3-4 ครั้งนะครับก็กลายเป็นว่าหัวกดเนี่ย ตัวปั๊มนะครับมันเสียไปเรียบร้อยแล้วนะครับเนื่องจากว่าตัวอาจจะเป็นเพราะว่าตัวปั๊มเนี่ยครับมันมีขนาดเล็กนะครับแต่ว่า เจลที่อยู่ข้างในมันค่อนข้างข้นแล้วก็มันผสมพวก คล้ายๆกับเม็ดทรายนะครับเป็นสารขัดเนี่ยผสมไปในนั้นด้วยนะครับทำให้มันเสียเร็วนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาจะใช้งานเนี่ยผมก็ต้องเปิดฝาแล้วก็เทใส่มือนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็ไปหามาใช้งานอีกตัวหนึ่งครับอันนี้จะเป็นแกลลอนใหญ่นะครับขนาด3ลิตรนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ800กว่าบาทนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอันนี้ เป็นแกลลอนใหญ่แบบนี้นะครับถ้าเกิดกดใช้งานเนี่ยครับก็น่าจะประมาณได้สักประมาณ1,000 ครั้งนะครับก็ลอง บวกลบคูณหารดูกันแล้วกันนะครับ เท่าที่ผมใช้งานมานะครับถ้าเทียบ2ตัวนี้ครับตัวนี้ก็จะ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะครับคิดว่าตัวนี้นะครับใช้งานได้ดีกว่าแล้วก็สะอาดกว่านะครับแล้วก็ ใช้มาระยะหนึ่งแล้วตัวปั๊มมันยังใช้งานได้ปกติอยู่นะครับเนื่องจากว่าตัวปั๊มมันเนี่ยมันค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ก็ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ การใช้งานเนี่ยถ้าเกิดเราจะ <coughs> บีบใส่มือนะครับแล้วก็ ถูๆให้มันสะอาดแล้วก็เอาผ้าแห้งนะครับเช็ดก็ใช้งานได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดจะให้สะอาดกว่านั้นนะครับก็ เราก็ถูเสร็จแล้วนะเราก็ไปล้าง <coughs> น้ำสะอาดอีกทีหนึ่งน้ำประปาเนี่ยแหละครับมันก็จะสะอาด แบบหมดจดเลยนะครับ จากที่ผมใช้งานมานะครับถ้าจะให้เปรียบเทียบเนี่ยกับพวกผงซักฟอกอะไรพวกนี้นะครับพวกนี้มันก็ดีกว่าอยู่แล้วนะครับเนื่องจากว่ามันทำมาเฉพาะงานนะครับแล้วก็ ที่ผมชอบเนี่ยคือมันสะดวกและมันรวดเร็วนะครับก็คืออย่างสมมติว่าในเคสที่ผมยกตัวอย่างไปเมื่อกี้นะครับสมมติว่าผมทำงานอยู่แล้วมีโทรศัพท์เข้านะครับถ้าใช้พวกนี้นะครับมันก็กดใส่มือนะครับถูถูถูแล้วก็เอาผ้าสะอาดเช็ดเนี่ยมันก็รับโทรศัพท์ได้ละมันค่อนข้างเร็วนะครับอันนี้เป็นข้อดีของมันที่ผม ชอบเลยนะครับแล้วก็ เวลาล้างนะครับถ้าเกิดไปล้างด้วยน้ำอีกทีนะครับมันก็จะสะอาดหมดจดเลยนะครับอันนี้เป็นข้อดีของมันเดี๋ยวผมจะลองเทสให้ดูนะครับผมก็จะจับชิ้นงาน ของผมทั่วไปเนี่ยนะครับให้มือดำซะแล้วเดี๋ยวลองล้างดูนะครับว่า มันจะ ได้ผลเป็นยังไงบ้างนะครับก็ชิ้นงานที่ผมจะจับเนี่ยก็จะเป็นเหล็กที่เคลือบน้ำมันมาแล้วก็โดนฝุ่นโดนอะไรพวกนี้นะครับดำเหมือนตอนเราทำงานนะครับเดี๋ยวลองไปเทสดู ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งานโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาผมล้างเนี่ยผมจะล้างด้วยน้ำทุกครั้งนะครับเนื่องจากว่าถ้าเกิดเวลาเราเช็ดด้วยผ้าเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันเข้าไม่ได้ทุกซอกทุกมุมนะครับมันก็จะ หลงเหลือคราบติดอยู่แต่ว่าเวลาที่เร่งด่วนอย่างรับโทรศัพท์อะไรพวกนี้นะครับก็ใช้ผ้าเนี่ยก็จะสะดวกแล้วก็รวดเร็วนะครับ มันจะมีพวกกลิ่นหอมๆที่เขาเติมลงไปด้วยนะครับมันก็จะหอมติดมือนะครับพวกนี้ไม่ได้เป็นอันตรายกับมือนะครับเพราะ เขารับรองมาอย่างนั้นประมาณนั้นนะครับเพราะผมลองแล้วก็ไม่ได้มีผลอะไรนะครับพวกนี้ไม่ได้กัดมือยกเว้นอาจจะมีบางคนก็ได้นะครับที่แพ้พวกนี้นะครับอันนั้นก็ต้องลองเช็คกันเองนะครับก็สำหรับ เจลทำความสะอาดมือก็น่าจะประมาณนี้นะครับก็ลอง เอาไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับถ้าเกิดใครเจอยี่ห้ออื่นดีๆก็ลองแนะนำกันมาบ้างนะครับก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ